โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันอีก2อาชีพจากคลิปที่แล้วเลยนะทุกคนอาชีพอีก2อาชีพนี้ผมก็จะเลือกไปที่ไปฟาร์มนมนะทุกคนแล้วก็ไปฟาร์มกล้วยนะครับผมโอเคที่เราจะไปนมกับกล้วยเพราะอะไรเพราะว่า2อย่างนี้มันจะเอาไว้ใช้ทำอาหารนะทุกคนก็คือนู่นโต๊ะครับอาหารอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผมมันจำเป็นยังไงเพราะว่ากินทีเดียวมันจะเต็มนะทุกคนแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวชนเขา โอเคก็ตามที่ผม mark เมื่อกี้เลยนะทุกคนก็เดี๋ยวไปกันทุกคนอันนี้ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะทุกคนสามารถไปทำได้เลยนะครับผมสำหรับแก๊งไหนที่อยากจะแยกกันฟาร์มก็แนะนำให้ไปฟาร์มนมกับกล้วยไว้ด้วยก็ดีนะครับทุกคน โอเค ไปเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมถึงนมและกล้วยเลยดีกว่า โอเคทุกคนก็ถึงนมวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนน้องวัวก็ยืนรอให้เราเข้าไปเชือด เรียงตัวเลยโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตฟาร์มก่อนนะทุกคนก็มาถึงก็กดตัว E แล้วก็ฟาร์มได้เลยชิวๆเหมือนหมูเมื่อกี้เลยนะทุกคน เราก็จะได้นมวัวมา2กล่องนะครับทุกคน โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจเลยนะทุกคนว่าจะเอาแค่ไหนนะทุกคนแต่ส่วนใหญ่ผมจะฟาร์มไม่ได้เอาไปขายนะทุกคนผมจะฟาร์มแล้วก็เอาไป craft เป็น นมกล้วย เพื่อที่จะกินทีเดียวแล้วก็หลอดมันจะเต็มนะทุกคนก็จะได้ไม่ต้องกินอะไรบ่อยๆนะครับทุกคนประมาณนี้เลยโอเคทุกคนมันก็ขึ้นว่ากระเป๋าของผมเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนโอเคก็คงต้องไปก่อนแล้วครับผมอ้าวไอสัตว์นรก <laughs> แม่งชอบลืมปลดล็อกรถนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปกันต่อ ไปที่กล้วยต่อเลยนะทุกคนก็อยู่ไม่ไกลกันมากก็เดี๋ยวไปกันเลยนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมาถูกทางมันนี่ถูกดินี่ไปทางนี้โอเคเดี๋ยวผมตัดเลยนะทุกคน โอเคทุกคนก็มาถึงดงกล้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าหมายืนรอเรานะทุกคนแล้วก็มาฝึกหย่งชุนกับมันได้เลย <laughs> ไม่ใช่ไอ้เหี้ยโอเคก็ไปฟาร์มกล้วยต่อเลยทุกคนแต่กระเป๋าผมเต็มไม่รู้มันจะฟาร์มได้หรือเปล่าเอาฟาร์มได้เว้ย โอ้โหแม่งแทงโคตร hardcore โอเคก็จะได้กล้วยมานะทุกคนจำนวนหนึ่งกล้วย หนึ่งผลนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ทำแบบนี้ตามให้กระเป๋ามันเต็มเลยนะทุกคนแล้วเราค่อยเอาไป craft กันในกระดาษกลางอีกทีหนึ่ง แล้วก็เหรียญคนทำงานเหรียญคนขยันงานเหรียญคนขยันทำงานเอาไปทำอะไรได้ก็คือเอาไป craft พวกแฟชั่นนะทุกคนแล้วก็ craft ของต่างๆนะทุกคนโอเคอันนี้จำเป็นอยู่นะทุกคนเก็บไว้ได้ก็เก็บไว้นะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้กล้วยของผมก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้าไปในกระดาษกลางกันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมอยู่กระดาษกลางเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคนก็ถึงกระดาษกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไป craft ไอที่เราได้มาเลยนะทุกคนก็คือนมใช่ไหมนมกล้วยโอ้ my gosh โอเคก็กดไปเลย10อัน กดยืนยันนะทุกคนโอเคเราก็จะได้นมกล้วยกันมาดื่มด่ำกันให้สมใจอยากกันเลยนะทุกคน โอเคก็รอกันครับก็ไม่ยากเลยนะทุกคนสำหรับวัตถุดิบที่เราต้องไปหาก็ไม่ได้ยากเลยนะทุกคนสามารถทำได้ทุกคนเลย แล้วก็ประเทศนี้นะจะบอกว่านายกดีมากครับทุกคนนายกคือดูแลตลอดเลยนะทุกคนแบบ24ชั่วโมงมีนายกคอยดูแลตลอด ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่ได้รับการดูแลนะทุกคนไม่ต้องห่วงว่าจะขาดความอบอุ่นมีนายกดูแลตลอดแน่นอนโอเคเดี๋ยวครับอันนี้เสร็จผมจะพาไปดูรถที่ขายใน ร้านค้ารถนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีรถอะไรให้ซื้อกันบ้างทุกคนบอกเลยว่ารถประเทศนี้โคตรแจ่ม แล้วก็จะมีรถ donate ด้วยนะทุกคนพวก Lamborghini นะทุกคนพวก McLaren แล้วก็ Mustang นะทุกคน ก็อยากจะ donate ก็ติดต่อนายกได้เลยนะทุกคนแล้วก็จะมีกาชานะครับลูกละ10 บาทก็จะสุ่มได้รถต่างๆก็คือแบบหลักๆก็จะมี RX-7 นะทุกคนที่จะเป็นรถกาชาทุกคนเป็นรถค่อนข้างจะ limited เลยนะทุกคนเพราะว่าเขาจำกัดแค่ 1,000 ลูกเท่านั้นเองนะครับผมใครอยากจะซื้อต้องรีบๆมาซื้อกันเลยนะทุกคนโอเคเราก็ถึงร้านรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูรถเลยแล้วกัน โอเครถส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่อยากจะให้ดูก็จะเป็นหมวดของรถสปอร์ตเนาะ รถสปอร์ตก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่R32 นี่รถยอดนิยม R32 นี่แต่งเต็มถือว่าแรงแล้วก็ 370Z นะทุกคนโคตรสวยโคตรเท่ราคา 400,000 ก็คือช่วยกันฟาร์มยังไงมันก็ได้ทุกคนแล้วก็ Civic ที่ผมขับอยู่ก็ 350,000 โอเค รถก็จะแรงๆนะครับทุกคนถ้าเอาไปแต่งเต็มเนี่ยคือแรงแน่นอนแต่งเต็มก็ประมาณแสนเงินแสนนะทุกคนก็ต้องเก็บเงินไว้แต่งด้วยนะทุกคนหลักๆก็จะมีรถประมาณนี้เลยนะทุกคน โอเคก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ซุปเปอร์คาร์นี่ เป็นไงอันนี้รถ RGTB นะทุกคนอันนี้รถคันนี้ก็แรงรถในคนในแก๊งผมขับอยู่อันนี้ก็จะคล้ายๆ Lambo จัดว่าแจ่มเลยนะทุกคน 600,000 นี่ GTB ก็ราคา 800,000 คันนี้แนะนำให้ซื้อนะทุกคนมันจะคล้ายๆแม็กลาเรนเลยเนาะแต่อันนี้ก็จะเป็นรถ donate นะทุกคนนี่รถ donate เดี๋ยวผมให้ดูนี่มันจะมีอย่างนี้เลย อันนี้ Mustang เนาะแล้วก็ Lambo แล้วก็แม็กลาเรน ประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นการใช้เงิน donate นั่นเอง โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปทำอะไรก็รอติดตามกันเลยนะทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆ